สวัสดีครับผมโค้ชวรายุทธที่ปรึกษานายหน้าประกันภัย หากท่านกำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับ เพื่อเพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ผมมีอาชีพที่ทำง่ายอยู่ที่ไหนก็ทำได้มาแนะนำนะครับ เพราะว่าเราทำงานผ่านทางไลน์นะครับ ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะทำไม่ได้นะครับ ผมจะคอยเป็นที่ปรึกษาและคอยสอนงานจนกว่าท่านจะเก่งนะครับ ข้อเดิมนะครับผมก็เป็นพนักงานประจำนะครับ และได้มาเจออาชีพนี้นะครับ ผมก็ได้ทำควบคู่มานะครับ ตอนนี้ผมทำมาแล้ว สิบสาม ปีนะครับ ปัจจุบันนะครับผมก็มาทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักเต็มตัวนะครับทำให้เรามีอิสระในการทำงานนะครับ สามารถทำงานได้ทุกที่นะครับทำให้เรามีเวลานะครับ มีเวลากินเวลาเที่ยวเวลาออกกำลังกายนะครับ อาชีพที่ผมจะแนะนำก็คืออาชีพนายหน้าประกันภัยนะครับ งานขายพรบประกันภัยรถยนต์ประกันวินาศภัยทุกประเภทนะครับ เพราะว่า รถทุกคันนะครับกฎหมายบังคับซื้อทุกปีนะครับ แล้วก็ต้องซื้อซ้ำทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นอาชีพที่สามารถทำง่ายสร้างรายได้ได้ดีนะครับ ผลตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ หากท่านสนใจนะครับ อยากจะมาศึกษาทำอาชีพนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ที่โค้ชวรายุทธนะครับ ที่เบอร์โทรและไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง นะครับ ผมโค้ชวรายุทธนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ